อาการหูร้อน แสดงว่าภายในตัวของพี่อ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างปั่นป่วน ลมมันร้อนมันเลยออกมานะคะธาตุไฟมันขึ้น เกิดจากอะไรไม่รู้นะคะ แล้วแต่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรต้องไปถามไปหาสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่แล้วร่างกายของคนเราจะเสียสมดุลไปทางร้อนหมดเลย อาการที่มันแสดงออกมีหลายอย่างนะคะ บางคนน้ำตาไหลออกมา ลมออกตา บางคนลมหายใจร้อนมากเลย บางคนฉี่ร้อน บางคนหูร้อนหูดังนะคะ บางคนแสบคอ คออักเสบเนี่ย บ่งบอกว่าภายในเนี่ยมีสภาวะพิษร้อน ลมร้อนปะทุขึ้น แน่นอนค่ะ มีพิษร้อน มีพิษร้อนจากอะไรไม่รู้อาจจะเครียด ลมมันตีขึ้นกรดไหลย้อน ลมร้อนมันตีขึ้น หรือถ่ายยากนะคะ ลมจากลำไส้มันตีขึ้นมาย้อนหลอดอาหาร หรือกินอาหารหวานเยอะ เผ็ดเยอะ กินน้ำหวานน้ำแข็งอะไรเยอะก็แล้วแต่พักผ่อนน้อย ลมในตัวปะทุขึ้น แต่มันต้องออกไง ร่างกายของคนเรามันต้องหาทางถ่ายพิษถ่ายของเสียออก มันก็เลยออกทางหู ช่องลมก็คือช่องหูมันออกเยอะกว่าคนปกติ พี่ลองสังเกตตัวเองนะคะ ลมหายใจร้อนไหมคอร้อนไหมอย่างเงี้ยแสดงว่าภายในพี่ร้อนหมดเลย บางคนไม่ได้ออกที่หู บางคนออกตรงถ่ายลมออกมาเยอะผิดปกติ บางคนร้อนออกมือออกเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ร้อนออกตา หรือบางคนออกหัว มันกลายเป็นลมขึ้นตีขึ้นหัวมันเผารากผมให้แห้ง บางคนผมร่วงก็มี บางคนผมแตกปลายก็มี แสดงว่าทุกอย่างที่ออกมาคือร่างกายของเรามันร้อนเกินเสียสมดุล แก้ยังไงพี่ไปหาน้ำใบเตยใบบัวบกย่านาง ตัวไหนก็ได้รางจืดก็ได้ มากินวันละ1แก้ว ติดต่อกัน 10 ถึง 14 วัน ถ้าพี่ตัวเย็นแล้วพี่หยุดกิน แล้วพี่ต้องลดการทานอาหารเผ็ด หวานมันเค็มเนาะตามนี้แนะนำนะคะ